จัดอันดับ perk สุดโหดของ Killer ใน Dead by Daylight 2025 ที่ต้องมี Dead by Daylight มี perk ให้เหล่า Killer เลือกใช้มากถึง 130 perk ไม่ว่าคุณจะชอบสไตล์การเล่นแบบดุดัน ไล่ล่าแบบถึงพริกถึงขิง หรือจะเน้นเกมรับ คลุมเครื่องปั่นไฟแบบสุดใจ ก็มี perk ที่ตอบโจทย์คุณแน่นอน แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีบาง perk ที่มันเด็ดดวงกว่าใครใน meta ปัจจุบัน ด้วยความสามารถที่โดดเด่นและใช้งานง่ายทำให้ perk เหล่านี้เฉิดฉายเหนือใครในฐานะ perk สุดเทพของ Killer ใน Dead by Daylight มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง Perk สุดเทพของ Killer ใน Dead by Daylight Corrupt Intervention หรือแทรกแซงแห่งความมืด Corrupt Intervention เป็น perk ขาประจำใน meta ของ Dead by Daylight มาตั้งแต่เปิดตัวเมื่อเดือนมีนาคม 2019 ความสามารถของมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังสุดๆ และที่สำคัญคือมันการันตีความคุ้มค่าให้กับ Killer ทุกตัวในทุกเกมแน่นอน การบล็อกเครื่องปั่นไฟที่ไกลที่สุด 3 เครื่องในช่วงเริ่มเกม จะช่วยบีบให้เหล่า Survivor ต้องเข้ามาใกล้คุณมากขึ้น เป็นการสร้างแรงกดดันได้ทันทีสำหรับ Killer ที่เคลื่อนที่ช้าและคุมเครื่องปั่นไฟได้ไม่ทั่วถึง Corrupt Intervention ถือเป็น perk สวรรค์ที่ช่วยให้เปิดเกมได้อย่างแข็งแกร่ง และซื้อเวลาอันล้ำค่าได้มากโข Scooch Hook Pain Resonance ตะขอแห่งความทรมานเสียงสะท้อนแห่งความเจ็บปวด Scooch Hook Pain Resonance เป็นอีกหนึ่ง perk ที่ไม่เคยหลุดจาก meta เลยนับตั้งแต่เปิดตัวมา ความสามารถในการทำลายเครื่องปั่นไฟของมันนั้นหาตัวจับยากจริง ๆ แม้ว่าตอนนี้มันจะไม่ได้โหดเท่าช่วง peak สุดๆ เพราะโดนปรับลดความสามารถไปบ้าง แต่ Pain Resonance ก็ยังให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมและเข้ากันได้ดีกับ perk สายถ่วงเครื่องปั่นไฟอื่นๆ Unbound ไร้พันธนาการ ถึงแม้ Aurela Rose จะเป็นดาวเด่นฝั่ง Survivor ใน patch 7.7.0 แต่ perk อย่าง Unbound ก็ขโมยซีนในฝั่ง Killer ไปเต็มที่ จากที่เคยเป็นหนึ่งใน perk ไล่ล่าที่อ่อนแอที่สุดในเกม แต่ด้วยการปรับ buff Haste เพิ่มขึ้นเพียง 5%ทำให้ perk นี้มอบ Haste ถึง 10%ส่งผลให้มันทะยานขึ้นสู่ meta อย่างรวดเร็ว เงื่อนไขการใช้งานที่ง่ายและอิสระในการเลือกจังหวะใช้ทำให้มันเป็น perk ไล่ล่าที่ยอดเยี่ยมสำหรับ Killer หลากหลายตัว เมื่อใช้คู่กับ Bamboozle รับรองว่า Survivor ที่คิดว่าจะเล่นจุกหน้าต่างจะต้องเจอเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ Nowhere to Hide ไม่มีที่ซ่อน Nowhere to Hide คือหนึ่งใน perk อ่านออร่าที่ดีที่สุดใน Dead by Daylight ความสามารถในการตรวจจับ Survivor ทุกครั้งที่เตะเครื่องปั่นไฟเป็นวิธีการที่ยอดเยี่ยมในการเริ่มการไล่ล่า และตรวจจับผู้เล่นที่เน้นการซ่อนตัว รัศมีการอ่านออร่าของ perk นี้จะขึ้นอยู่กับตำแหน่งของ Killer ไม่ได้เครื่องปั่นไฟทำให้คุณสามารถใช้มันร่วมกับ Killer ที่มีความคล่องตัวสูง เพื่อเปิดโปง Survivor ที่ไม่ได้อยู่ใกล้เครื่องปั่นไฟที่คุณเตะเลยก็ได้ นับว่าเป็น perk ที่ใช้งานได้หลากหลายมาก No Holds Barred หรือ Deadlock No Holds Barred เดิมทีชื่อ Deadlock ก่อนที่ Pinhead หรือ The Cenobite จะถูกนำออกจากเกม แต่ก่อนคุณจะต้อง Prestige The Cenobite หนึ่งครั้งเพื่อให้ perk นี้ปลดล็อกใน Blood Web ของ Killer ทุกตัว อย่างไรก็ตามตอนนี้มันได้กลายเป็น perk ทั่วไปที่ Killer ทุกตัวสามารถใช้ได้แล้ว นี่คือหนึ่งใน perk ถ่วงเครื่องปั่นไฟที่ดีที่สุดในเกมอย่างไม่ต้องสงสัย การบล็อกเครื่องปั่นไฟที่ซ่อมไปเยอะที่สุดเป็นระยะเวลานานเมื่อมีเครื่องปั่นไฟเครื่องอื่นซ่อมเสร็จ จะช่วยซื้อเวลาให้ Killer ไล่ล่าและแขวน Survivor ได้หลายคน No Holds Barred จะยังคงอยู่ใน meta ตราบใดที่ meta การถ่วงเครื่องปั่นไฟยังคงอยู่ Discordance หรือความขัดแย้ง Discordance เป็นหนึ่งใน perk ของ Killer ที่ถูกประเมินค่าต่ำกว่าความเป็นจริงมากในเกม ข้อมูลที่ perk นี้มอบให้มี perk นักที่จะเทียบได้ Discordance เมื่อใช้ร่วมกับ Killer อย่าง Ken Kaneki Hillbilly Blight และ Nurse จะกลายเป็น perk ที่ชี้ขาดเกมได้เลย การรู้ว่ามี Survivor 2คนกำลังซ่อมเครื่องปั่นไฟเครื่องเดียวกัน จะช่วยให้คุณคาดเดาตำแหน่งของ Survivor ที่เหลือบนแผนที่ได้อัตโนมัติเลย แม้ว่ามันจะไม่ได้ช่วยซื้อเวลาหรือการันตีชัยชนะในช่วงท้ายเกม แต่มันก็ชดเชยด้วยความสามารถในการติดตามที่สม่ำเสมออย่างไม่น่าเชื่อ Bamboozle หรือหลอกลวง ถึงแม้ Unbound จะมาแรงแซงโค้งใน meta ปัจจุบัน แต่ Bamboozle ก็ยังเป็น perk ไล่ล่าคู่ใจของ Killer สาย M1 หลายตัวสำหรับ Killer อย่าง Bubba และ Hillbilly perk นี้แทบจะเป็นของที่ต้องมี เพราะมันช่วยลดจุดอ่อนสำคัญของพวกเขานั่นก็คือหน้าต่าง ความสามารถในการข้ามหน้าต่างเร็วขึ้นและบล็อกหน้าต่างเป็นระยะเวลาหนึ่ง สามารถปิดตายจุดจุกโหดอย่าง Killer Shack และอาคารหลักในหลายแผนที่ได้ Bamboozle เป็น perk ที่ล้ำค่าสำหรับ Killer ที่มีความคล่องตัวต่ำ และเป็นเครื่องมือสำคัญในการจบการไล่ล่า Pop Goes the Weasel หรือกระรอกลงรู Pop Goes the Weasel เข้าๆออกๆ meta ของ Killer ใน Dead by Daylight อยู่เรื่อยๆ แต่ล่าสุดมันได้กลายเป็นส่วนสำคัญใน meta การถ่วงเครื่องปั่นไฟ แม้ว่า Killer ที่มีความคล่องตัวน้อยอาจจะใช้ประโยชน์จากมันได้ไม่เต็มที่นัก แต่ perk นี้ก็ยังใช้งานได้ดี และให้ผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอเพียงแค่คุณแขวน Survivor ได้ การถ่วงเวลาที่ Pop Goes the Weasel มอบให้นั้น ไม่มีใครเทียบได้ และสามารถซื้อเวลาสำคัญเพื่อยืดเกมออกไปได้ มันทำงานได้ดีมากในการป้องกันเครื่องปั่นไฟที่มีการแย่งชิงสูง และจะเฉิดฉายสุดในสถานการณ์ที่เหลือเครื่องปั่นไฟ 3 เครื่อง No Way Out ไม่มีทางหนี No Way Out คือ perk ท้ายเกมของ Killer ที่ดีที่สุดใน Dead by Daylight การได้รับโอกาสในการบล็อกประตูทางออกนานถึง 1 นาที ถ้าเกิดคุณแขวน Survivor ทั้ง 4 คนได้อย่างน้อย 1 ครั้ง ถือเป็นตัวชี้เป็นตายอย่างแท้จริง เวลา 1 นาทีในช่วงท้ายเกมนั้นมีค่ามากพอที่จะช่วยให้คุณเก็บ kill เพิ่ม เปลี่ยนจาก 2 kill เป็น 3 kill หรืออาจจะเป็น 4 kill ได้ การแจ้งเตือนที่เพิ่มเติมที่ perk นี้มอบให้นั้นยังทำให้มันเป็น perk ให้ข้อมูลที่ดีอีกด้วย Hex Blood Favor หรือคุณไสยโปรดปราณโลหิต Hex Blood Favor อาจเรียกได้ว่าเป็น perk คุณไสยที่แข็งแรงที่สุดในเกม มันเป็นหนึ่งในไม่กี่ perk ที่สามารถแก้ทางแผ่นไม้ได้ในระหว่างการไล่ล่า การโจมตี Survivor เพียงครั้งเดียวสามารถบล็อกแผ่นไม้ที่สำคัญสำคัญได้เกือบทั้งหมดในแผนที่ที่เป็นพื้นที่ปิดอย่าง The Game ได้เลย แม้ว่ามันจะมีความเสี่ยงสูงและให้ผลตอบแทนสูงตามสไตล์ perk คุณไสยแต่มันก็สามารถจบการไล่ล่าที่อาจจะไม่มีทางชนะได้หากไม่มี perk นี้ ในสถานการณ์ที่เหมาะสม Hex Blood Favor อาจสามารถทำลายล้าง Survivor ที่พึ่งพาแผ่นไม้ในการจุกมากเกินไปได้อย่างราบคาบ